ก็อยากมาถ่ายบาปครับ ก็อยากได้ควายได้งัวมา ให้คนที่เขายากจน เอาไปเลี้ยง
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับลุง
ลุงถึกครับ
ลุงถึกครับ
ลุงถึกลุงถึกปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสาม แหม ลุงถึกมากับใครวันนี้
มากับแฟนกับหลานครับ
มากับแฟนกับหลาน
แฟนนี่ได้คบกันนานหรือยังครับ
นานครับ
กี่ปีครับ
สี่สิบปีได้ครับ
สี่สิบปี
แล้ว
ยังเรียกแฟน
เวนครับ
ยังเป็นแฟนอยู่
เออ
คบหาดูใจกันมาสี่สิบปีแล้ว
ครับ โอ้ยังไม่ได้แต่งงานด้วย
แหมเดินมาพร้อมกับเขาเรียกอะไรอ่ะคันคันธนูเหรอฮะ
กระสุนครับ
กระสุน
เอาไว้ทำอะไรครับคุณลุง
อ่า
เอาไว้ยิงครับ
ยิง
เออ
ยิงใครฮะ
ยิงอะไรยิงได้ทุกอย่างครับยิงงัวยิงควาย แต่ก่อนมีอาชีพเป็นนายฮ้อยเป็นคนอยู่ก็ควาย ก็มีปืนมีกระสุน สุนไม้คันเนี่ย มันดื้อ ก็ต้องยิง ไอ้ตัวไหนดุดุ จับไม่ได้ยิงขาซะบางตัวตาบอด ทำโอ้โหเป็นเยอะประมาณเป็นร่วมร่วมร้อยเนี่ย ไม่นึกถึงว่าจะบาปจะกรรมอ่ะ ผมทำไม่ดีบาปกรรมตามทัน เกิดอุบัติเหตุ รถสำล้อ มันรถมันก็รถเราก็วิ่งไปแรงหน่อยไงหลุดมือก็หัวลงถนน ก็โขกไปทะลุ หลับไป นานอ่ะเจ็ดเดือนนี่ยังไม่รู้ฟ้าอยู่ที่ไหน ฟ้าลูกเมียมีเปล่าไม่รู้ เราทำไม่ดี นึกจะทำอะไรก็ทำไม่กลัวบาปกลัวกรรม แล้วกระทบมันก็มา ชั้นแม่ ชั้นพ่อ สองคนหลานอีกคนนึงอีก ขึ้นรถมาจะมางานวัดเนี่ย เขาก็ ยิง สามศพ คนสุดท้ายที่ผมเสียใจที่สุด ลูกชาย ตาย ก็คิดว่าโอ้โหเราทำมาทำมามากมายเหลือเกินนึกจะทำอะไรก็ทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันจะบาปแค่ไหน ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็ไม่ทำแล้ว
พอจากเหตุการณ์ครั้งนั้นลุงก็เลยเลิกทำอาชีพนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
อืม
กลับมาทำขนมกง
โอ้
ขาย
น่ารักไปเลยอ่ะ
แบบทำขนมกงคือขนมอะไรฮะขนมกงคือ
ขนมกงขนมขวัญขนมแต่งงานนะ
อ๋อ
ครับผม
ขนมบางคน
ดูน่ารักดูซอฟต์ไปเลย
เออ
ไอ้เงินที่ได้จากนี่เลี้ยงใครบ้างอะ
ก็เลี้ยง แฟนมั่งหลานมั่งลูกมั่ง
โอ้โห
อ่ามีกิ๊กไหมมีกิ๊กไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
เคยมีไหมเคยมีไหม
เคยอ่ะถามเลย
เออ
เคยมีไหมล่ะ
เนี่ย
ตอนหนุ่มๆอ่ะตอนเป็นนายฮ้อยอ่ะ
เคย เออมีหรือตอนนี้ก็ได้มีไหมกิ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่มี แสดงว่าเมื่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีคนเดียวครับ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมีไหมเมื่อก่อน
แต่ก่อนมีครับ
อ่า แล้วโดนจับได้มีไหม
มีมีกรรมอะไรที่เกิดขึ้นจากการมีกิ๊กบ้างไหมคะ
มีครับ มีครับ
ยังไงคะยังไงยังไง
เหรอ
เขาก็บางทีเขาตีเรา
ตีเรา เอาเราไม่สู้อ่ะ
นี่ไง
ใช่
เป็นผู้ชายไหมไม่สู้
เราก็ไม่สู้เขาหรอก
ครับผม
ก็เพราะเขารักเรา
อืม
เขาเขาถึงตีเรา
อ๋อ
อ๋อแล้วลุงไม่ใช้ไอ้เนี่ยยิงนะครับผม ไม่เอาอ่ะ
ก็อยากมาถ่ายบาปครับ ก็อยากได้ควายได้งัวมา ให้คนที่เขายากจน เอาไปเลี้ยง
อ๋อ
คล้ายๆไถ่ชีวิตโคกระบือแต่คราวนี้ไถ่ไปปั๊บให้คนไปเลี้ยง
ก็คือ คือเหมือนไปเอาชีวิตโคกระบือที่กำลังจะถูกฆ่าที่โรงฆ่าสัตว์เนี่ยเราไถ่ไปให้คนที่เขาต้องการอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
อ่าโอเค
โอเค
อยากดูฝีมือ
พร้อม
คุณลุงพร้อมนะครับโอกาสสามครั้งนะครับโดนครั้งเดียวถือว่าทำสำเร็จครับ
ครับ ครับ
พร้อมแล้ว เคลื่อนไหวครับ มาแล้ว คุณลุงกาจังหวะครับ
โอ้ย อย่างเร็วเลยอะ
จริงเหรอ
โอ้เร็วมาก
เร็วแล้วเล็กอ่ะ
เร็วมากครับ คุณลุงกะจังหวะนะครับ โอ้ยสุดสุด สุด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  โอ้ย ลุงครับผมจะทำให้คุณลุงยิ้มยากขึ้น
เออ
โจทย์สุดท้าย ทีมงานผมคิดโจทย์ยากมากแต่เขาบอกว่า พลังความสามารถของลุงมีเยอะแล้วเชื่อว่ามั่นใจว่าลุงทำได้ครับทีมงานครับโจทย์สุดท้ายครับ และนี่คือภารกิจสุดท้ายครับ ไข่นกกระทา
โอ้ย
บิน
มองจะยังไม่เห็นเลย
ไข่นกกระทาเนี่ยเล็กกว่าไข่ไก่แบบเป็นสิบเท่านะครับลุงแล้วมันจะเคลื่อนที่ด้วยโจทย์นี้ยากครับเราให้คุณลุงมีโอกาสห้าครั้งกระสุนห้าเม็ด ยิงให้โดนก่อนครบห้าเม็ด ถ้าหากว่าครบห้าเม็ดหรือไข่หยุดเคลื่อนที่ถือว่าทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ
ครับ
คุณลุงครับ
ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
เอาใจช่วยครับเราเชื่อมั่นว่าคุณลุงทำได้ครับ สู้ๆครับ
โหมันมันเล็กมันเล็กมากครับที่
มันเล็กจนมองไม่เห็นน่ะ
ไข่นกกระทา บินครับ
โอ้ยแกว่งอย่าง
สู้เขาค่ะ
เออลุงหันมายิ้มด้วยเมื่อกี้
ยิ้มเหมือนง่ายอ่ะ
ยิ้มเหมือนง่ายเลย
ไปเรื่อยๆลุง ลูกแรกไม่ได้นะครับ ลูกสองไม่ได้นะครับ
ใกล้เคียง
โอ้โห คุณลุงสุดยอดสุดยอดทางนี้ครับทางนี้ครับ มา
ทำได้ไงเนี่ย
โอ้โหเป็นไปไม่ได้
โอ้โห
รอยยิ้มของลุงเนี่ยทำให้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคแม้ว่าโจทย์จะยากขนาดไหนคุณลุงก็ยิ้มสู้กับมัน
ครับ
และความฝันที่ลุงอยากได้ก็คือต้องการไถ่ชีวิตโคกระบือเพราะนั่นคือสิ่งที่ติดค้างในใจของลุงว่าเพราะลุงเคยทำเขาวันนี้อยากช่วยเขาท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านเห็นว่าอย่างไรครับ
กราบขออนุญาตให้พวกเรา ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยแล้วกันนะคะ พวกเราตัดสินให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
คุณลุงถึกก็ได้เดินทางไปยังตลาดนัดโคกระบือ เพื่อไถ่ชีวิตตามฝันที่ตั้งใจไว้ และจะส่งมอบกระบือที่ได้ให้แก่ชาวนาที่ต้องการไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
อืม อยู่เขาว่าเดี๋ยวเขาไปตายเลยไปอยู่ก็ลุงไม่ตาย ไม่ต้องร้อง ไม่มีใครทำไม เดี๋ยวได้กลับบ้าน
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้ากว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา
ลงลง
คงมีดาวบางดาวรอเรามองซ้ำบ้างใช่ไหม
ค่อยๆเออ
ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป